สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกๆวันกับถ้อยคำชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง ค้นหาตัวตน นำจุดโดดเด่นมาสร้างความสำเร็จให้ชีวิต ผู้ฟังทุกท่านครับ ดังที่เราได้เรียนกันมา หรือผ่านการฝึกฝนฝึกอบรมกันมานะครับ ว่าการวิเคราะห์ตนเองผ่านวิธีเรื่องของ SWOT นะฮะ นั่นก็คือจุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส อุปสรรคนั้นเป็นสิ่งสำคัญครับ ถือเป็นสิ่งที่ผู้คนหรือองค์กรต่างๆให้ความสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากมีความประสงค์ที่จะคิดที่จะสร้างความสำเร็จให้กับชีวิตของเรา ต่อมาก็คือเรื่องของการค้นหาจุดเด่นจากการทำ SWOT นั่นแหละครับ นำมาสานต่อก่อให้เกิดกลายเป็นผลลัพธ์ มนุษย์เราทุกคนการที่เรารู้เท่าทันนะฮะ รู้ตนเองค้นพบตนเอง จึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆในการสร้างชีวิต มีผู้คนมากมายไม่รู้ครับว่าตัวเองนั้นมีจุดโดดเด่น แต่กลับไปสนใจและให้ความสำคัญกับปัญหาอุปสรรค แล้วก็สร้างหรือนำมากลายมาเป็นจุดอ่อน นั่นก็คือมีวิธีคิดในการปรุงแต่งในแง่ลบ แต่ในทางตรงกันข้ามครับ หากเรานั้นมีครูมีโค้ชค้นหาตัวตน เห็นจุดโดดเด่นนำมาพัฒนาสานต่อก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด พัฒนาให้มีมากยิ่งยิ่งขึ้น ลดบทบาททางด้านของแง่คิดในเชิงลบอะไรที่ตัวเองนั้นรู้สึกเป็นจุดอ่อน ก็พัฒนาหนีจุดนั้น ลดให้น้อยลงไปนะครับปัญหาต่างๆนำมาวิเคราะห์แก้ไขได้หรือไม่ หากแก้ได้ไม่ต้องวิตก หากแก้ไม่ได้ให้ยอมรับ ส่วนอุปสรรคอยู่ที่มุมมอง เพราะเป็นปัจจัยภายนอกที่เราไม่ควรให้ความสำคัญกับมันครับ ดังนั้นกฎแห่งแรงดึงดูดจึงส่งมอบให้กับผู้คนที่คิดแต่เรื่องที่ดี การค้นหาตัวตนก็เช่นเดียวกัน ระหว่างค้นหาตัวตนวิเคราะห์ตัวตนนั้น เรายิ่งต้องให้กำลังใจตัวเองและภาคภูมิใจในความเป็นตัวตนของเราครับ จุดโดดเด่นของมนุษย์มีทุกคนอยู่ที่วิธีคิดวิธีมองยิ่งเรานำมาสานต่อก่อให้เกิดประโยชน์ เราส่งมอบอยู่ตลอดเวลา ความสำเร็จของชีวิตอยู่แค่เอื้อมครับ อย่าปล่อยให้ความคิดพลังลบมีบทบาทในการดำเนินชีวิตในทุกกรณี ควบคุมดูแลบริหารความคิดให้ได้ ค้นหาตัวตนให้เจอ และพัฒนาสร้างสรรค์อยู่เสมอ เพียงเท่านี้ชีวิตก็มีแต่ความสุขครับ ขอให้ผู้ฟังทุกท่านนั้นมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิต เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีผู้ฟังทุกๆท่านครับ